หอมมาก
ปาย ไม่เจอนานเลยอะ คือแฟนเก่าเราเองอะ
อ๋อ
ไปนั่งกินข้าวด้วยกันปะ
โต๊ะเราอยู่ตรงนี้เองค่ะ
ไปเถอะ ปายอ้วนขึ้นปะเนี่ย ปล่อยตัวอีกแล้วเหรอ คือจะบอกว่าพออายุเยอะขึ้นอะระบบเผาผลาญมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วนี่ยังทำงานอยู่ที่เดิมอีกเหรอ คือคนเราอ่ะมันต้องเปลี่ยนเจ้านายบ่อยๆอ่ะมันถึงจะเก่งขึ้น แล้วก็ไอ้ตำแหน่งที่ปายทำอยู่นานๆอ่ะพี่มองว่ามันไม่เติบโตเลยนะ <sighs> แล้วตอนเลิกกันก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยอ่ะ ยังไม่มีแฟนนะดิ เพราะว่าเราไม่เห็นลงรูปคู่หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับแฟนเลยอ่ะ พออายุสามสิบอ่ะ มันจะหายาก
อืมเขาอาจจะมีแฟนแต่ไม่อยากลงรูปคู่มั้ง
อันนั้นนี่อันตรายใหญ่เลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาคบซ้อนหรือว่าแต่งงานหรือเปล่า
ทนไม่ไหวแล้วนะ ผมจะเดินไปบอกผมเป็นแฟนพี่ปาย แล้วผมจะบอกด้วยว่าจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท ที่ไม่บอกคนอื่นนะเพราะกลัวว่าคนจะมองว่าใช้เส้น
ปายยังไม่มีแฟนหรอกค่ะ พอดีว่าถ้าปายอยากมีอ่ะ ปายก็อยากเลือกให้มันดีๆหน่อย ปายไม่อยากได้คนที่ชอบทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัด หรือพูดจาทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ เอาเบคอนไหมคะ ปายแบ่งให้
อืมไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> แหมถ้ากินแล้วจะโดนดุใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปายกินเองแล้วกัน อืม อร่อยมาก เออใช่ ที่เธอบอกว่าเราอ่ะอ้วนขึ้นหลังจากเลิกกับเธอ เราอ้วนขึ้นหลังจากเลิกกับเธอจริง แต่เพราะอะไรรู้ปะ ก็เพราะว่าเราอ่ะได้กินของที่เราอยากกินไง เราได้ใส่เสื้อยืดย้วยๆได้นอนดูซีรีส์วายในวันหยุด เราได้กินเฟรนช์ฟรายจัมโบ้คนเดียวจนหมด และที่สำคัญนะ เรามีความสุขตอนกอดถังไก่ทอดมากกว่าตอนกอดกับเธออีก ดังนั้นเนี่ยเธอไม่ต้องเป็นห่วงเราเลยนะ ถึงแม้ว่าเราใกล้จะสามสิบโสด อ้วน เพราะว่าเราอ่ะมีความสุขมากกว่าตอนคบกับเธออีก โอเค
พี่ปาย เก่งมากมันต้องอย่างนี้ดีวะพี่ ขอคารวะให้เลย
ต้อง
ฉันภูมิใจในตัวแกมากอีปาย
ก็ ปายไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวเองจริงไหมคะ ที่ผ่านมาปายก็รู้ว่าอะไรคือความสุขของปาย ปายก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะ เพราะว่าหลาย ๆ คนในที่เนี้ย ทำให้ปายรู้สึกว่า ยังมีคนชอบที่เราเป็นเราอยู่ มันทำให้ปายอะมีแรงสู้เพื่อความสุขของตัวเองเลย <laughs> และแน่นอนว่าความสุขของปายก็คือเบคอน
เบคอนจงเจริญ
<laughs>
เบคอน เบคอน
เบคอน
เบคอน เบคอน เบคอน
เบคอน
กินเลย
กินกินกิน
กินชิ้นเลยพี่ปาย
การที่มีคนชอบที่เราเป็นเรา ทำให้มีแรงสู้เพื่อความสุขของตัวเองต่อไปงั้นเหรอ
ยังเหลืออยู่เลยพี่ปาย